ตุ๊กกี้บ่อน้ำตาแตกกลางงานวันเกิดหลังพระเอกสามีแห่งชาติโผล่เซอร์ไพรส์ เป็นพระเอกในดวงใจของตุ๊กกี้สุดารัตน์เลยก็ว่าได้สำหรับพระเอกหนุ่มสามีแห่งชาติอย่างก๊อต จิรายุบอกเลยว่าแค่เอ่ยชื่อของหนุ่มก๊อตก็ทำเอาตุ๊กกี้ใจฟูสุดๆเลยค่ะ ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของตุ๊กกี้งานนี้หนุ่มก๊อต ได้โผล่มาเซอร์ไพรส์ตุ๊กกี้ที่งานวันเกิดด้วยบอกเลยว่าทำสาวเจ้าน้ำตาแตกเลย โดยตุ๊กกี้ได้โพสต์ภาพคู่กับก๊อตพร้อมเขียนแคปชั่นว่า นี่คือที่สุดอีกคนน้ำตาแตกโคตรดีใจในนาม FC คุณมาให้ใจเราถึงที่รักรักมากเอ้ย ตายตายตายตรงนี้จิรายุของพี่แอดก็อดฟาเธอร์1632ทันเคียว ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดกันมากมาย